ครับผมแน่นอนใครที่ยังไม่บรรลุไม่ตื่นรู้ 6,000 ล้านคน เขาจะมีตัวจิตวิญญาณของเขา เองคือ Higher Self ของเขาเองคอยลงมาช่วยเหลือเขา ก็คือตัวของเขาเองนั่นแหละที่บรรลุไปแล้ว คือแต่ละคนมีโลกของแต่ละคนหนึ่งใบ คน 8,000 ล้านคนมีโลกจักรวาลของตัวเอง 8,000 ล้านจักรวาลซ้อนทับกันอยู่ โลก 8,000 ล้านโลกซ้อนทับกันอยู่คุณน้าวลงมาในโลกนี้คนเดียว และอวตารตัวเองออกมาเป็น บทละครให้ทุกคนได้รังสรรค์ ในแต่ละวันผ่านจิตใต้สำนึกเป็นโฮโลแกรมเป็นเรื่องราวเหตุการณ์คนนั้นเหตุการณ์คนนี้เพื่อ ให้เธอได้ยกระดับจิตขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวัน ดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่ยุคพระอาจารย์ ไม่ได้ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยแหละ เขาก็รอคอยอยากกลับบ้านเหมือนกันเขาก็พยายามหาหนทางแน่นอนเขาไม่ปล่อยเธอหรอกคือใครล่ะคือเธอตัวเอง นะครับผมใครส่งมาตัวเองส่งมาเพราะจิตวิญญาณบอกว่าฉันมันมีจิตเหนือสำนึกคือจิตวิญญาณของเราเองที่บรรลุแล้วคือจิตเหนือสำนึก ไอ้จิตสำนึกเนี่ยมันกลับไม่ได้ ไอ้จิตใต้สำนึกก็พยายามสร้างเรื่องราวยกระดับจิตสิยกระดับจิตสิจิตเหนือสำนึกกับจิตใต้สำนึกก็พยายามจับมือกัน ให้จิตสำนึกหัวสมองของเราเนี่ยที่เป็นคนชื่อนี้ชื่อนี้ในกรในขอเนี่ยบรรลุให้ได้ตื่นรู้ด้วยใช้การยกจิตสำนึก มันจึงไม่สามารถตายก่อนแล้ว บรรลุได้ ดังนั้นต้องมารู้ด้วยจิตสำนึกตอนตัวเป็นๆและใครจะมาช่วยเรา จิตวิญญาณที่ยังผูกติดกับเรานี่แหละเขาบอกว่าฉันก็รอคอยแล้วเธอก็ลากฉันไปหลายภพชาติแล้วฉันก็อยากกลับบ้านแล้ว เขาไม่ปล่อยเธอหรอก ก็คือตัวเองนั่นแหละครับผมคนอื่นเขาก็มีโลกของเขาเขาก็บายบายไปละ ไม่ต้องห่วงครับผมประมาณนี้จ้ะไม่ต้องห่วงคุณจะได้รับการโปรดแน่นอน จากตัวเอง ขอบคุณครับ
แล้วก็ข้อที่สองเนาะ พี่นาถามว่า <coughs> ในบ้านอ่ะก็คือรับธรรมะคนเดียวแต่คนอื่นไม่ได้รับประมาณนั้นแล้วคือเราจะเหมือนกับเราจะอยู่กับเขายังไงจะอยู่แบบไหนให้มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยเราจะอยู่ร่วมกันประมาณนั้นนะคะพี่นพ
ครับผมการรับธรรมะเห็นไหมครับพอคุณโน้มน้าวรับธรรมะตู้ม เปิดปัญญาเชื่อมต่อออนไลน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็เทมาแบบ มา มืดฟ้ามัวดิน ใช่ไหมครับจะไปหนีไปทางไหนถูกลากจูงเข้ามาสู่ทางธรรม หลากหลายเส้นทาง นั้นการรับธรรมะเป็นการย่นย่อภพชาติครับผมตื่นรู้ตื่นในตื่นไม่ตื่นก็ถีบให้ตื่น เพราะมีบารมีใหญ่ของมิติที่6แห่งพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ร่วมช่วยกันและยิ่งคุณน้องน้ำมีสัญญาเก่ามีบุญเก่าเยอะเขาก็ยิ่ง เร็วแรงแซงทางโค้งมากกว่าคนอื่น รู้สึกได้เลยใช่ไหมส่วนคนอื่นที่เขาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่เขายังไม่บรรลุล่ะ วิธียาก บอกวิธียากก่อน ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา นะครับ อ๋อใครจะถามเอ่ย ครับคุณเบนครับถามอะไรไหมครับเปิดไมค์
คุณเบน
ถ้าไม่มีขอปิดไมค์นะครับ คุณเบน ขอบคุณครับโอเคกลับมาที่คุณน้อมน้ำต่อ ทางยาก คือ จงวางใจสบายใจได้เลยปู่ย่าตายาย7ชั้น9ชั่วโคตรของคุณรวมแล้ว 3,000 จิตวิญญาณจะตามคุณไปเองหากคุณ ยกระดับจิตบรรลุได้1คน เขาจะตามคุณไปเอง ดีไหมง่ายดี ยกจิตไปเลยครับผมและทุกคนจะเปลี่ยนจิตวิญญาณยกมาหาเราเองเพราะทุกคนในเครือญาติกรรมพันธุเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกับเรา นี่ทางยากคือคนเดียวลุยไปเลยสุขไปเลยไม่ต้องกระชากลากถูใคร นะคะหลายๆคนก็สัมผัสได้พอยกจิตสุขจิตไม่ถือสาหาความคือเคลื่อนจิตออกจากความ ไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนในเครือญาติแล้ว ไม่ถือสาหาความจิตเราก็ยกสบายใจเขาด่ามาก็ยิ้มอะไรมาก็ยิ้มแล้วเขาจะยกจิตตามเราขึ้นมาเองตามศีลเสมอการกดแรงดึงดูด นี่คือทางยาก ทางง่ายคือ เปล่งจิตเมตตาแห่งมิติที่6อันนั้นคือมิติที่5สไตล์มิติที่5คือสุขตัวเองเขาจะยกตามเองแต่มันต้องใช้กำลังตัวเองในการยกนะ ส่วนมิติที่6โพธิสัตว์ก็คือเปล่งจิตเมตตาออกมาในการนำพาเขาไปรับธรรมะ นะครับในการที่จะเปล่งจิตเมตตาให้เขาไปรับธรรมะได้เราต้องเป็นตัวอย่าง เขาต้องรู้สึกศรัทธาเรายอมรับในตัวเราเธอเปลี่ยนแปลงนิสัยจริงๆนะครับรู้สึกเธอเปล่งจิตเมตตาอยากให้เขาไปรับธรรมะได้ เขาจึงตามเธอมารับธรรมะเพราะเขาเคารพศรัทธาหรือเชื่อใจเธอ และเมื่อ เหมือนรถมันเรือมันพายคนเดียวมันก็เหนื่อยเนาะ แต่ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายรับธรรมะแล้วเขาก็เป็นกำลังนะ ถือว่านาวาทำเรือลำใหญ่ ก็ช่วยพาย ไปดังนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็จะมีบรรพชนของเขา พวกเขาอยู่ 3,000 ชีวิตจิตวิญญาณดังนั้นถ้าเราช่วยเขา รับธรรมะเขาก็จะยกชาติและเขาก็ช่วยบรรพชนเขาอีก 3,000 บวกบวกเข้าไปอีก นี่คือการเคลื่อนธรรมจักรของมหาเมตตาครับ ดังนั้น ต้องการให้เขา ขยายจิตก็ชวนรับธรรมะ จบเดี๋ยวนี้ง่ายจะตาย ย่นย่อภพชาติ นะครับผมดังนั้นเอาทางไหนก็เอาเลยมิติ5ยกตัวคนเดียว ก็ได้มิติที่6นำพารับธรรมะแล้วก็ย่นย่อภพชาติเขาจะก็ตื่นเหมือนกับ มันคล้ายๆ กับคุณนพน้าวแหละนะครับผม นะครับเอาทางไหนเอาเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นพนะคะ มีคำถามอีกสองค่ะ พี่นพยังไม่หมดเดี๋ยวนะคะ ท่านนาวถามว่าถ้าเรารับธรรมะแล้วปฏิบัติตามเราซื่อ เราจะหลุดพ้นได้จริงไหม ถ้าเราเชื่อมากๆมันจะกลายเป็นงมงายไหมครับ ท่านพี่นพ เรียนเชิญครับ
เป็นครับ เป็นเลย เชื่องมงายก็คือใช้ศรัทธานำ เพียร ปฏิบัติบารมีก็คือต้องใช้80แสนอสงไขยมหากัป โง่ๆซื่อๆทำไปเหอะก็เหมือนกับแม่ครัว ที่อยู่ในห้องพระโรงเจโรงทานดุมทำไปไม่สนใจขอทำฉันไม่รู้เรื่องหรอกฉันแก่แล้วฉันขอทำการครัวแล้วกันช่วยทำแล้วก็ให้ทำให้มันละวางคลายออกละวางคลายออกบรรลุได้เลยก็คือตัวนิ่ม รัธรรมะแล้วตั้งใจกินเจปฏิบัติบำเพ็ญแล้วก็ดุมๆโง่ๆซื่อๆตามพระอาจารย์จี้กงบอกก็บรรลุได้ ตัวนิ่มนะครับคือร่างกายสังขารไปแล้ว5วันไม่ต้องฉีดยา นะครับร่างกายไม่แข็งไม่ทื่อไม่เน่า เราจะเปิดโลงศพออกมาแล้วเราก็สัมผัสแบบนี้เห็นเยอะแยะเลยเพราะว่าแม่ครัวท่านนั้นปฏิบัติบำเพ็ญมาแล้ว8ครบแล้ว80แสนอสงไขยมหากัปชาตินี้จึงเป็นชาติสุดท้ายของเขา จึงสำแดงผลออกมาว่าบรรลุได้แบบโง่ๆซื่อๆดุมๆทำก็บรรลุได้ เพราะเขาทำแบบไม่ต้องคิดน่ะ ไม่มีสมองของอัตตาตัวปลอมแค่ทำแบบความรู้สึกให้มันเป็นจิตโพธิสัตว์แบบอัตโนมัติ ตัดคิดสูงตัดคิดก็ทำอย่างเดียวทำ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 ไม่คิดนะครับ คนจะอื่นเขาจะด่าจะทาจะทอเธองมงายแต่แม่ครัวก็ทำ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 อย่างเดียว จริงไหมแม่จะตัดที่สู่ความรู้สึกเข้าสู่ตัวจริงจิตเดิมแท้ในการทำไปโดยปริยายเอง บรรลุได้เลย และอย่างหนึ่งคืองมงายทำ งมงายปั๊บเนี่ยงมงายศรัทธาเป็นสาวกผู้คอยตามนะศรัทธามากมันจะเป็นศรัทธาบารมีต้องใช้บารมีตรงนี้60แสนอสงไขยมหากัปบรรลุได้ นะครับผมดังนั้น เมื่อมันไม่มีปัญญารองรับเนี่ย มันมีแต่ความศรัทธาอย่างเดียวมันก็มีการทะยานที่จะทำเอาอะนะครับทำเอาจนคลายเอาอะ มันก็ได้แต่ยาก นะ คุณพี่ยารักพี่ยาเล็กครับช่วยปิดไมค์ด้วยจ้ะ
โทษครับคุณ
จ้ะ
ยารัตน์
ดังนั้นเหมือนกันนะครับไม่ว่าเธอจะเพียรบารมี ศรัทธางมงายบารมีมันก็บรรลุได้แต่มันยาก นะครับถ้าใช้ปัญญาบารมีมันต้องใช้20แสนอสงไขยมหากัป นะครับแต่ถ้าเราใช้ญาณปัญญา บรรลุในชาตินี้เลยตู้มก็คือการเชื่อมต่อ higher self นี่แหละ ไอ้ที่ผมส่ง ก้อนดินน้ำมัน3ก้อนนั่นแหละครับญาณปัญญา2นาทีเข้าไปฟังเด้อ จะได้รู้ การที่ตัดคิดสู่รู้สึกสู่ญาณปัญญาเป็นอย่างไรก็คือการฝึกสติภาวนาลมหายใจ จนสมองมันไม่คิดนั่นแหละครับญาณปัญญาจิตจะมาเอง ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะพี่นพมีอีกหนึ่งข้อนะคะเหลืออีกหนึ่งข้อข้อสุดท้าย ท่านน้าถามว่า พระสงฆ์รับบิณฑบาตซึ่งไม่สามารถทานเจเพราะในบาตรไม่สามารถแยกทั้งเนื้อสัตว์หรือผักอะไรต่างๆนะคะ แบบนี้พระสงฆ์จะหลุดพ้นได้ไหมคะ เรียนเชิญ
นะครับผม นะได้พระสงฆ์จะหลุดพ้นได้คือทางกินยาเนี่ยครับผมก็คือ แต่มันยาก คุณต้องเสียสละนะจ๊ะ ตัด คือกินเพื่อประทังชีวิตจริงๆถามว่าคือบาทสมัยก่อนโบราณอินเดียมันเท่าฝ่ามือ เคยดูหนังพระพุทธเจ้าคนอินเดียทำใช่ไหมบาทมันแค่ฝ่ามือคือกินสองคำกินน้อยเท่าไหร่ยิ่งแข็งแรงเท่านั้น แต่พอมาอยู่บ้านเรามันเป็นบาทแบบกะละมัง กินเท่าไหร่ก็คือเพื่อเผื่อแผ่ให้คนอื่นจุดประสงค์คือเผื่อแผ่ เพราะบ้านเราอุดมสมบูรณ์จึงเปรียบเทียบเอาตรงนั้นไม่ได้เลย ดังนั้นมันอยู่ที่ปัญญา พุทธศาสนาแปลว่าปัญญา ไม่ใช่เชื่อเป็นงมงาย ห้ามฆ่าสัตว์ ไอ้คนหัวหมอคือคนฉลาดจริงๆก็จะหัวหมอกับคนโง่จริงๆก็จะเชื่อแบบงมงายอ๋อไม่ฆ่าสัตว์ไม่เป็นไรฉันเอาก้อนหิน นะครับเอาท่อนไม้ทุบหัวหมาเตะหมามันขาหัก ไม่บาปสิฉันไม่ได้ฆ่าหมา อย่างนี้ได้ไหม ถ้าเชื่อแบบซื่อๆตรงๆโง่ๆอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นแหละ ดังนั้นเหมือนกันใช้ปัญญาสิครับปัญญาเมตตากล้าหาญเมื่อเธอเข้าใจแจ้งจิต แห่งมหาบารมีแล้วเธอเขี่ยออกก็ได้ตัว ก็เลือกกินก็ได้ที่ในบาตรอ่ะ เนาะเราก็เขี่ยออกได้สิจิตเธอเป็นแบบไหนเธอก็เป็นแบบนั้นเธอจะเป็นข้ออ้างไม่ได้หรอก เธอเข้าถึงเมตตากรุณา ระดับไหนล่ะกระพี้เปลือกกลางแก่นแกนยึดกฎระเบียบ แน่นอนเราปฏิเสธ ของใส่ไม่ได้ แต่เธอปฏิเสธหรือแยกแยะการเข้าปากเธอได้นี่ว่าเธอจะไม่เกี่ยวกรรมหรือเกี่ยวกรรมทั้งทางตรงหรือทางอ้อมอ่ะ นะครับเปล่งจิตเมตตาเขาถึงพิจารณาอาหารไง ใช่ไหมครับ หรือยำรวมกันในวัดป่า แน่นอนของมันเยอะอ่ะ มันจำรวมกันไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีการแยกอยู่วันยังค่ำแหละครับผมคุณก็แยกไปสิอ่ะให้กับ คนยากไร้คนอื่นเขาไปทานก็แล้วแต่ มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วเขาว่าอุ้ยเอาเนื้อสัตว์ไปให้เขาเขาจะบาปมันก็คิดเยอะเกินไปอีก อันนี้ยุ่มหยิมเกินไป ปัญญาคือการแจ้งจากเราก่อน นะครับผมดังนั้นทุกกฎระเบียบศีลต่างๆนี้ศีลนั้นจะเป็นข้อห้ามหรือปกติ นะหรือปัญญา หรืองมงายอยู่ที่ตัวเองครับขอบคุณครับ